เคยใช้คำว่า do เพื่อเน้นหรือเปล่าคะ Hello there, this is Gee. Welcome back to Vanilla English Channel. In this episode, I'm going to talk about the word do and another one is the word does. ทำไมกี๋ถึงขึ้นต้นว่าเคยใช้คำว่า do เพื่อเน้นหรือเปล่านะคะ เพราะปกติเนี่ยเราจะรู้ว่า do จะเป็นกริยาช่วยใช่ไหมกริยาช่วยที่แบบว่าใช้ทำปฏิเสธใช้ทำคำถามนะคะ แต่ว่าในที่นี้เราใช้ do เพื่อเน้นความหมายได้ด้วยนะ เพื่อให้ข้อความมันหนักแน่นได้ด้วยนะคะ For example, if you want to say I like it, I like it, this is very normal, right? มันเป็นความรู้สึกแบบธรรมดาธรรมดาก็คือฉันชอบอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราอยากเน้นนะคะว่าฉันชอบ <laughs> เน้นว่าชอบเน้นว่าแบบชอบมากจริงๆอะไรเงี้ย ฉันชอบจริงๆนะนะคะ ก็จะเป็น I do like it. I do like it เห็นไหมเราใส่คำว่า do เข้าไปนะคะ ข้างหน้าคำว่า like นะ เดี๋ยวเราจะดูตัวอย่างอื่นอีกนะคะ Let's look at other examples and then you can understand how to use do to emphasize in sentences. They come every Saturday. They come every Saturday. อันนี้ก็เป็นประโยคแบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมบอกว่าเขามาทุกวันเสาร์นะคะ แต่ถ้าเราอยากเน้นนะว่ามาจริงๆ เขามาจริงๆ เราเน้นคำว่ามานะคะ เราก็จะบอกว่า they do come every Saturday. They do come every Saturday. เราจะใช้ do ข้างหน้ากริยาอีกแล้วนะคะ ที่จริงมันคล้ายๆกับเวลาเราตอบคำถามแบบว่าเราพูดประโยคสั้นๆ ที่เราไม่ต้องพูดกริยา กริยาตัวที่คนใดคนหนึ่งถามเรานะคะ เราตอบด้วยการใช้ do เช่น ถ้าเพื่อนถามว่า Do you like it? Do you like it? นะ เราจะตอบว่า Yes, I do. เราเน้นเสียงไปที่คำว่า do <laughs> มันก็จะเป็นการเน้นว่าชอบ ฉันชอบจริงๆนะ ฉันชอบนะเธออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเน้นได้โดยการใช้คำว่า do แต่ทำไมเราต้องใช้คำว่า do เป็นเพราะว่าคำถามมันมาด้วยคำว่า do ค่ะ เขาถามว่า Do you like it? ใช่ไหม เราก็จะตอบ Yes, I do แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะตอบเต็มๆนะคะ แล้วก็เน้นด้วยนะ เราก็ตอบว่า Yes, I do like it. I do like it นะคะ เราใช้ do เพราะมันเป็นกริยาช่องที่หนึ่งคำว่า like นะ มันเป็นปัจจุบันเราก็เลยใช้ do มาช่วยเพื่อเน้นข้อความนั่นเองนะคะ ทีนี้คำว่า does ก็เหมือนกันใช่ไหม does ก็เป็นอะไรที่เป็นปัจจุบันใช่ไหมคะ ถ้าเขาใช้กริยาช่องหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้ does ได้ โอเคไหม แต่ประโยคเหล่านั้นเนี่ย มันก็จะต้องเกี่ยวกับว่าประธานเป็นเอกพจน์หรือว่า he she it อะไรประมาณนี้นะคะ เราถึงจะใช้ does. For example, she eats durians. She eats durians. สมมุติว่าเราบอกประโยคนี้ไปกับ เพื่อนสักคนหนึ่งอะแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยซาร่านะเขากินทุเรียนนะซาร่าเขาเป็นฝรั่งอะไรอย่างนี้ แล้วเขากินทุเรียนนะแล้วเพื่อนแบบงง เฮ้ยจริงเหรอฝรั่งกินทุเรียนด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากจะเน้นว่าเฮ้ยกินอะไรเงี้ยเราเน้นไปเลยว่า she does eat durians. She does eat durians. เห็นไหมคะ เราใช้คำว่า does เพื่อที่จะเน้นประโยคที่เราเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เห็นไหมทีนี้ทำไมเราใช้ does เพราะว่ามันเป็น she ถูกไหมคะ แล้วก็ตอนแรกที่เราพูดประโยคธรรมดาเนี่ย she eats durians นะคะ เราเติม s ที่ตัว eat ใช่ปะแต่พอเราใช้ does ปุ๊บ eat กลายเป็นไม่มี s เพราะอะไรมันเด้งมาอยู่ที่ does แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็จะพูดแค่ว่า she does eat durians. Another example, my company offers health insurance. My company offers health insurance. คำว่า health insurance นะคะก็คือประกันสุขภาพ ในที่นี้บอกว่าบริษัทของฉันเนี่ยก็คือ offer หรือว่าดูแลในเรื่องนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะเน้นย้ำเราใช้ประโยคที่ไม่ใช่แบบ I you we they he she it ก็ได้นะคะประโยคนี้บอกว่าอะไรบอกว่า my company ดังนั้นเราอยากจะเน้นเราใช้ my company does offer health insurance. My company does offer health insurance. แบบนี้เราพูดเพื่อเน้น อย่างเช่นถ้าเรากำลังคุยกันเรื่องแบบประกันต่างๆ ที่เราได้จากการทำงานนะคะ แล้วประมาณว่าแบบคุยกันไปคุยมาเฮ้ยบริษัทฉันให้อันนี้อันนี้ไม่ให้อันนั้นไม่ให้เธอให้ไหมของฉันเป็นยังไง แล้วเราอยากเน้นว่าเฮ้ยบริษัทฉันให้นะเธอแบบเนี้ยอารมณ์มันประมาณนั้นอะมันก็จะมีความเน้นนะคะ My company does offer นะตัวคำว่า offer ตัว s หายไปอีกแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเด้งมาอยู่ที่คำว่า does นั่นเองนะคะ เอาล่ะ อันนี้เป็นวิธีแบบพื้นฐานนะคะในการที่เราใช้ do กับ does ในการเน้นย้ำนะคะ จริงๆ เราใช้คำอื่นได้อีกนะ ในพวกกริยาช่วยหรือว่า modal verbs นะคะ กริยาอื่นๆที่เราอยากจะเน้นย้ำนะคะว่าใช่ใช่จริงๆนะคะ เราก็ใช้ข้างหน้ากริยาปกติที่เราใช้นั่นแหละนะคะคำว่า do ไม่ยากก็ใช้ติดกันไปเลยนะคะ แต่ถ้าคำว่า does นะคะ เราจะให้ตัว s ของไอตัวปกติอะหายไปนะคะ เพราะว่า s มันเด้งมาที่ does แล้วนะคะ Okay, so that's it for this episode. Can you comment something that you wanna emphasize? ช่วยคอมเมนต์ได้ไหมคะ อะไรก็ตามที่แบบว่าเราอยากจะเน้นโดยใช้คำว่า does หรือคำว่า do ก็ได้ ลองคอมเมนต์ดู ถ้าใครตอบถูกหรือแต่งประโยคถูกนะคะ กีให้หัวใจเนาะแล้วถ้าใครไม่ถูกไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวกีแก้ให้ โอเคไหม So that's it for this episode. Thank you so much for watching. I hope you're going to have a great day today. Bye.